เคย เล่าเรื่องว่าเคยแบบว่าไปกับพี่ไปโรงเรียนพี่มันเป็นโรงเรียนชายล้วนใช่ไหมคือก็แอปแมนอ่ะก็แอปเข้าไปใน
อืม
โอ้โหโอ้โห
ผู้ชาย
โอ้ยเมาวันนี้
สุดยอดอ่ะเพื่อนบอกว่า
เออมันตึงไหมอ่ะแม่
คุยแต่ละเรื่องนี้หันมาถามด้วยว่า น้องสักตรงไหนบ้าง <laughs> อะไรคุยกันเรื่องสักแล้ว
โอ้ยแรงว่ะ
เรื่องสักแล้วนึกออกไหมเพื่อนหนูมันเป็นอันเนี้ยแล้วก็ต้องแบบอดกลั้นอ๋อไม่ครับ เรื่องปืนอะไรอย่างเงี้ยสุดยอดอ่ะนะ
ผู้หญิงผู้ชายคุยเรื่องปืน
เพื่อนหนูเป็นตุ๊ดเนี่ย
อันโต๊ดคุยเรื่องปืน
แบบว่าแอปเข้าไปในกลุ่มผู้ชายอ่ะเพราะว่าพี่วันนั้นใน
เอามุกพี่นายไปใช้ เห็นผู้หญิงสักผีเสื้อไว้ตรงท้องถามว่าสักทำไมอ๋อมันอยู่ใกล้รังมัน กระเทยเอามั่งสักปลาไหลไว้ตรงหลัง ถามว่าสักปลาไหลไว้ทำไมอ๋อมันใกล้รูมัน แต่บ้าอะไร
หนูไปซื้อที่ช็อตไฟฟ้ามาพี่นะ
ก็คงมีเรื่องคุยกันนะ
แต่ไม่กล้าพก กลัวแบบโดนจี้โดนอะไรแล้วเขาแย่งไม่ได้แล้วเขาก็ช็อตเรา
มาฟังไม่ต้องไปกลัวไม่มีใครก็ทำอะไรหรอก
ก็มากดเลย ทำไม่ทำบ้านอะไรแล้วก็ที่ซื้อก็เพราะไอ้เนี่ยแหละ
เคยโดนไง
ทะเลาะกับคนว่าเออ
เนี่ยเขาฟางกันนะมองตรงนะถ้าจะมีใครที่แบบจะทำอะไรจริงๆนะ
เป่าสองทีก็ปิวแล้วเขาฟัง
มันแค่กระชากแขนก็เรียบร้อยนะ
ถ้าเขียนก็ตายแล้ว
ไม่ใช่เล่าให้ฟัง
จับแขนข้างเดียวนี่ปิวหักในหักครึ่งอ่ะ
เราไปจอดรถข้าง
คือ
พี่นายนั้นผู้หญิงตัวสูงกว่ากระต่ายนิดนึงแต่เขาแบบใหญ่อะเขาป้อมๆมาแต่เขาเตี้ยฮะ
ไม่มีแรงหรอก
หนูเล่าให้ฟังอย่างที่หนูขับรถไปจอดอะแล้วมันเอาหินมาเฟี้ยงเอาหินเฟี้ยงรถมาเอาหินมาปาหนูเดินจริงๆอะคือหนูจอดรถเสร็จแล้วหนูก็เดินออกมาแล้วเห็นผู้หญิงคนนึงกำลังเข็นรถกระบะอยู่แล้วตัวเขาแบบเล็กๆแล้วเข็นรถกระบะคนเดียวหนูเดินมาเงี้ยหนูก็เฉียงเงี้ยเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเขาจังหวะหนูเฉียงกำลังจะไปช่วยเขาเข็นอยู่ดีมีสองคนเป็นแฟนกันเลยเดินสวนมาแล้วคนนี้ก็ด่าคนนั้นอะบอกว่าอะไรมันด่าอะไรมั้งหนูเอาไม่เอาแล้วเว้ยเขาจะทะเลาะหนูไม่รู้ว่าคนนี้มันเป็นอะไรใช่ปะหนูไม่เอาแล้วเว้ยหนูเฉียงไปหนูก็เลยตีกลับแล้วก็ลืมหยิบของที่รถมันก็เลยเดินเลี้ยวกลับไปที่รถอีกทีนึงพอจังหวะเดินหยิบของที่รถเสร็จเดินออกมาแป๊บหนึ่งไม่ถึง5 นาทีคือเดินห่างรถมา100 เมตรได้ยินเสียงปุ๊บแบบเหมือนใครทุบอะไรอะ หนูก็รถหัวอยู่ตรงนั้นหนูก็เลยเดินกลับไปจังหวะที่หนูเดินกลับไปผู้หญิงคนนั้นเดินออกมาจากซอยช่องซองรถหนูจอดพอดีหนูเอาละมีอะไรแน่แล้วพอไปปุ๊บกระจกข้างร้าวรถบุบเข้าไปหนูก็ นี่แน่เลยหนูก็เลยเดินตามมาพี่คะเมื่อกี้มาทุบรถหนูหรือเปล่าว่าหินมันร่วงหินก้อนใหญ่มากอะร่วงอยู่ อะไรแล้วทำไมแล้วมีอะไร หนูตกใจอะไรวะแล้วก็แบบเฮ้ยคือพี่นายรู้สึกมันอึ้งอะคือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนเราจะพูดอะไรเราก็พูดไม่ถูกก็งงว่าเขามา
พี่ฟางโดนเหรอ
ถ้าแล้วมันตรงนั้นมีกล้องวงจรที่มาเปิดคงจะหาขึ้นโรงพักเลยคือพอเสร็จปุ๊บ เขาบอกแล้วทำไมอ่ะแล้วเมื่อกี้มันทำอะไรเขาคุยกันมาฟังทำไมว่าฟังตรงไหนวะบอกพี่หนูว่าจะช่วยพี่เขาก็ไม่ฟังนะเหมือนจะเดินเข้ามาตบยังคือเดินเข้าหาหนูอย่างเดียวหนูตอนนั้นหนูก็ถือกระเป๋าใบประมาณเนี้ยอยู่ใบนึงหนูก็ดันเขาออกดันเขาออกเขาก็เดินเข้าใจหนูคิดแล้วหนูมีดหนูจะเดินไปหยิบแล้วอะคือแบบไม่ไหวแล้วอะคือแบบอะไรอะผลักออกผลักออกก็เดินเข้าพอจังหวะปุ๊บผลักทีสุดท้ายปั๊บเขาเดินกลับไปที่รถเขาเลยเอาไงดีวะประมาณสัก300 เมตรบ้านหนูแหละคือหนูจอดรถลงไปเข้าบ้านนะ ว่าถ้าเดินกลับไปบ้านปุ๊บแล้วเขาหนีจะทำยังไงอะ ทำอะไรไม่ถูกกดโทรศัพท์โทรเอาไงเนี่ยเจองี้กลับเลยกลับเลยไม่ต้องมายุ่งกับเขาหนูก็กดวางเลยคือเหมือนใจเราคือต้องการให้เขาช่วยแก้ปัญหาแต่เขาบอกให้เรากลับเราก็โกรธเนี่ยก็ไม่เอาไปกดโทรศัพท์วางปุ๊บหนูก็เดินตามพอเดินตามขับรถออกจากซอยก็ทำไงดีวะมันขับปุ๊บแล้วมันก็วนเพราะมันต้องยูเทิร์นนี้แล้วถึงจะออกจากไอ้ช่องจอดรถตรงนั้นได้ มันก็ออกหนูก็เลยวิ่งข้ามไปอีกทางนึงที่มันจะออกถนนใหญ่แล้วอะวิ่งไปดัก เพราะเอิญมันมีรถกระบะลุงแก่ๆคนนึงจอดอยู่ซึ่งถ้าลุงไม่ออกผู้หญิงนี้ก็ออกไม่ได้เพราะรูมันมีช่องเดียวหนูก็ลุงคะแบบยกมือไหว้แล้วพี่ลุงคะลุงอย่าเพิ่งออกเพราะว่าผู้หญิงหนูก็พูดพูดพูดของหนูอะแต่คือคนละแวกนั้นเขาเห็นหนูว่าหนูคนนี้ทะเลาะกันแต่ความหมายเขาเข้าใจว่าเหมือนทะเลาะเขาเรียกผู้ชายหรืออะไรเพราะผู้หญิงแต่งตัวดีอะขับวีออสอะวีออสสีทอง ผู้ไอ้ลุงก็แบบ เหมือนแบบไม่ยุ่งอะเขาไม่รู้จะทำไงเขาคิดว่าผู้หญิงตบกันอะไรเงี้ย มันฉลาดมากนะก็บีบแตรปิ้ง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 เพื่อจะให้ไอ้คันที่บังมันออกลุงก็ไม่ช่วยลุงก็ขับออกไป โคตรโชคดีเลยไอ้ตรงที่มันเลี้ยวออกไปถนนใหญ่มันเป็นยูเทิร์นใช่ป่ะตำรวจขับมอเตอร์ไซค์มาพอดีคือมันหนูไม่มองรถเลยหนูวิ่งออกถนนถ้ารถมาหนูตายอ่ะหนูไม่ได้มองเลยพอเห็นตำรวจอยู่เลนฝั่งนู้นหนูวิ่งตัดเลยไปตรงนั้นไปตรงรถตำรวจเลยบอกช่วยค่ะคันนี้เขามาเอาหินมาปารถหนูกระจกร้าว คือมันเป็นรอยเยอะมากตรงตัวรถตรงอะไรเงี้ย คือเขาหน้างงๆเหลือๆเขาก็กำลังจะเลี้ยวยูเทิร์นละเขาก็เลยวนกลับมาบอกผู้หญิงว่าขับไปจอดใต้สะพานมันจะมีใต้สะพานที่ปากเกร็ดไว้ให้แบบรถจอดเป็นลานจอดรถอีกจากอีกอันหนึ่งนั้น ก็ไปจอดพอจอดเสร็จปุ๊บก็เรียกมาคุยหนูก็จ้องว่าหนูกลัวจะหนีกลัวเดี๋ยวมันขับรถไม่ได้มันหนีเนี่ยมันก็ไม่หนีก็เข้าไปจอดพอจอดเสร็จหนูก็ตำรวจก็ยืนอยู่แล้ววิ่งมอไซค์แบบเต็มมากทีเนี้ยฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านหนูแล้วหนูบอกเดี๋ยวแป๊บนึงหนูขอวิ่งข้ามไปที่บ้าน หนูวิ่งข้ามที่บ้านแล้วก็ไปบอกย่าบอกเนี่ย อยู่ดีคนบ้ามาตบแต่เหล้าเลยเดียวไม่ได้เขาต้องรีบกลับมาเคลียร์ไงเขาก็งงแล้วเขาขายของไม่มีคนเฝ้าร้านเขาก็เลยให้คนที่ขายไอติมอยู่หน้าบ้านข้ามมาช่วยดูให้หน่อย เดี๋ยวเขาตามมาก็ข้ามเลย พอมายืนปุ๊บคุยกันยืนอยู่ตรงข้ามกันอย่างเงี้ยจำได้มอไซค์ตำรวจจอดขวางวินมอไซค์มุงมองคนฝั่งนู้นตลาดอะมองกันเต็มมาคือคิดว่าผู้หญิงตบกันเพื่อแย่งผู้ชายแล้วมันเสียงดังมากอะมันก็พูดบอกพี่คะเขาไม่ปกติไม่มีใครเชื่อเลยคนว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ปกติอะเหมือนแบบเขาแต่งตัวดีแล้วเขาอะไรดีจนตำรวจถาม คุณมาทำเขาทำไมเนี่ยมันก่อการร้ายเนี่ยเมื่อกี้มันจะไปวางระเบิด ตำรวจก็เริ่มแบบอ้าวใช่แล้วมันไม่ปกติแล้วคือเขาจะหลุดคำอะไรของเขาเองให้คนรู้ว่าเขาบ้าพอแป๊บหนึ่ง จังหวะที่ตำรวจจอดมอเตอร์ไซค์ขวางนั้นหนูกับเขายืนตรงข้ามกันอยู่ดีรีบเข้ามาจะตบอะคือคนเต็มนะผู้ชายไม่มีใครห้ามสักคนกระเป๋านี่ของกระจายเต็มอะได้ยินแต่เสียงไอ้พี่ที่ย่าหนูให้ข้ามมาช่วยดูอะยืนถือกระเป๋าหนูของแต่ของตกมาแล้วเหมือนเขาหล่นแล้วเขาเก็บขึ้นมาให้อะเขาฟังยาเขาฟังยาได้ยินแต่คำนี้แต่คือแบบไม่มีใครมาช่วยจับอะ จำได้เลยคือไม่ไหวแล้วคือเขามาหนูผลักคือเขาเตี้ยกับหนูใช่ไหมเขาเข้ามาหนูผลักออกเข้ามาหนูผลักออกมันก็ไม่หยุดมันก็ยังจะเข้าอะหนูเลยจำได้ว่าไวเล็บยาวแล้วอย่างเงี้ย แป๊บเดียวอะคือเป็นรอยห่อเลือดรอยแบบเล็บหนูขึ้น มึงตบกูใช่ไหมมึงตบกูเข้ามาแบบจะทำร้ายอย่างเดียวอะหนูแบบเอาจริงๆไม่อยากทำอะไรครับคือ ไม่อยากทำอะไรเขาคือจะไม่อยากแบบต้องไปตบไปตีเอาใจอายคนด้วยอะ พอจะไม่มีใครช่วยสักคนไม่มีใครมาดึงเขามาบอกตอนหลังว่าเห็นผู้หญิงเขาเลยแบบทำอะไรกันไม่ถูกจะไปช่วยเดี๋ยวก็มันผู้หญิงใช่ไหมสรุปปุ๊บพอแยกกันได้ปุ๊บ
ทำไง
ฮะ
เราทำไง ขึ้นดูเฮ้ยควาย
ไม่คือแบบไม่มีใครยึดจนตอนแยกกันเองอะพี่คือตีกันอยู่แพ็คนึงอะคือแต่หนูไม่โดนไงเพราะเขาตัวเตี้ยหนูว่าพอหนูคุดหน้าเขาไปนิดนึง ผู้ชายมันก็เข้ามาเหมือนแบบจะคว้าหน้าหนูหนูจำได้หนูเอาหน้าหนูรอดอย่างเดียวมึงจะทำตัวมึงทำไปเลยแต่ชูหน้าไว้มันไม่ถึงก็ผลักผลักผลักมันออก พอออกไปปุ๊บ แป๊บเดียวตำรวจก็ยืนอยู่หนูเว้ยหนูก็แบบไม่ทันตั้งตัวมาจากไหนว่าโดดเป็นกลางฟูเลยปุ๊บแล้วจำได้ว่าใส่เสื้อสีขาวเป็นรอยรองเท้าจุกมากคือยืนจุกอะ โดดถีบเข้าท้องอะ แป๊บนึงแยกอยู่ตรงข้ามกันพอหนูโดนถีบปุ๊บใจหนูก็โมโหหยิบรองเท้า เรียบแล้วเปียกย่าหนูข้ามมาพอดีเลยแต่ย่าหนูเขาเห็นจังหวะที่มันถีบหนูไม่ทันเปี้ยงรองเท้าย่าหนูไปทำเขาทำไมเนี่ยหนูด่านั่นไปทำหน้ามันเสียเลยเหมือนเอ้าเหมือนงงอะคือเขารู้เรื่องนะแต่เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อะสรุป ก็ต้องไปโรงพักเพราะว่าเหมือน มันทำร้ายของทำร้ายร่างกายอะไรหลายอย่างใช่ไหมหนูก็ไปโรงพัก ตำรวจก็คุย เขาก็พูดคำพูดที่มันให้รู้ว่าไม่ปกติแต่รู้เรื่องว่ะพี่นายมันรู้เขาเป็นอะไรไม่รู้ว่าเขาถามว่าทำงานเป็นราชการ อยู่กรม คือแบบอาชีพการงานดีว่าเอาแล้วมาที่นี่ได้ไงมันไม่มีเวลางานคุณออกมาได้ไงก็บอกก็ออกมาอย่างนี้ทุกวันอะพูดแบบกระแดะกระแดะลอยหน้าลอยตาพูดก็ออกมาอย่างนี้ทุกวันอะมีเบอร์พ่อมีเบอร์พ่อมีเบอร์แม่ไหมเพราะเนี่ยคุณต้องแบบจ่ายค่าเสียหายให้เขาด้วยเพราะคุณทำรถเขา
อายุเยอะป่ะไม่เยอะ
30ต้นๆเขาก็โทรไปหาแม่บอกคือตอนนี้ลูกสาวอยู่ที่นี่คุณแม่พอจะสะดวกมาที่โรงพักได้ไหมเพราะเขาคุยกับเขามันก็คงไม่รู้เรื่องว่าเขาเป็นอย่างเงี้ย บอกคุณตำรวจปรับเขาไปเลยแม่เขาแก่มากรู้สึกกับ80 กว่ามันก็พูดปรับเขาไปเลยเขาทำอย่างนี้หลายรอบแล้วและที่ตัวเขามีเงินเรียกเอาเงินจากเขาไปได้เลยไม่สะดวกไปอะไรเงี้ย สรุปก็เขาก็เดินไปกดตังค์แล้วก็มาให้ค่าเสียหายเดินไปกดตังค์เองนะแล้วก็เดินกลับมาแล้วหน้าตาน่าสงสารมากตอนนั้นแล้วเขาก็พูดตำรวจว่าคุณตำรวจบอกเขาด้วยนะว่าอย่าไปทำอย่างนี้กับใครอีกว่าหนูก็บอกตำรวจให้บอกหนู บอกเดี๋ยวผมบอกให้เดี๋ยวผมคุยให้ไม่ได้นะคุณตำรวจต้องบอกเลยนะนี่ฉันจ่ายได้แค่นี้แต่คุณตำรวจต้องบอกเขาอย่าไปทำนี่กับใครอีกใช่ปะ
ต้องมีเรื่องอะไรแน่เป็นปมในใจนะ
ไม่รู้
ทำให้หลุดโลกอะ
แล้วตำรวจเขาเอาสำเนาบัตรประชาชนอะไรของผู้หญิงเนี่ยให้หนูไว้ คือเหมือนกลัวเดี๋ยวเผื่อเขากลับมาทำอะไรอีกไม่รู้เขาเป็นอะไรไม่รู้อะคือพูดจะพูดหนูเป็นช่วงนั้น เหตุการณ์บ้านเมืองกำลังแบบ โมโหอยู่ว่าเขาเครียดเรื่องนี้เพราะเขาจะพูดหนูเป็นผู้ก่อการร้ายอย่างเดียวเลย จะไปวางระเบิดรถเขาบ้า แล้วตอนแรกยืนพูดตรงตลาดแต่เหมือนแบบเนี่ยมันนิสัยไม่ดีมันผู้ก่อการร้ายมันจะมาทำร้ายหนูแบบโคตรกลัวโดนลุมโดนกระทืบเหมือนแบบเขายืนพูดแบบดังมากตอนแรกที่แรกที่เจอเขาอะ แล้วหนูก็เลยมานึกอ๋อสองคนผัวเมียที่เดินผ่านมาเมื่อกี้ก็คงไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกันเพราะเขาด่าเหมือนเขากำลังโมโหกำลังเครียดอยู่หรือเปล่าไม่รู้แต่สองผัวเมียเขาไม่สนใจเขาเดินไปเลยไงเหมือนด่าก็ทำหน้างงก็เดินไปแต่หนูเหมือนแบบหนูไม่ยอมมาทำรถเราใช่ป่ะเราไม่รู้ว่าเขาไม่ปกติไง ตลกแล้วแหละเลยไปซื้อที่ช็อตไฟฟ้ามาใส่รถไว้ กลัวมากอะแล้วกลายเป็นกลัวไปเลยเนี่ยหลังจากนั้นพอเจอคนที่ดูไม่ปกติ จะเดินหนีอะเพราะก่อนหน้านี้โดนคนบ้าเตะแล้วทีนึงนะลืมเล่า คือร้านย่าหนูขายสีใช่ไหมหนูก็ต้องหิ้วสีไปส่งเลยหนูก็เดินไปส่งแล้วมันจะมีร้านแว่นร้านหนึ่งแล้วพื้นหน้าร้านนั่นจะเป็นพื้นสะอาดมากมันปูกระเบื้องสีขาวอะแล้วหนูอะจะเดินตัดเพื่อที่จะเข้าไปในบ้านคนนี้เพื่อเอาสีให้เขาจังหวะเดินเดินอยู่ดังพับแล้วขาหนูเกือบล้มอะคือไม่เกือบล้มคือทรุดลงไปอะเหมือนพับลงไปเหมือนคนเตะโดนเตะเนี่ยแล้วหนูก็หันไปมองแล้วลุงแก่คนนึง มึงเหยียบพี่กูทำไม อะไรวะหนูก็รีบเดินแล้วไอ้คนนั้นแกเป็นอย่างนี้แหละเตะแบบแรงมากอะ
เฮ้ย
โอ้โหแบบหนูเป็นอะไรก็ไม่รู้อะจริงๆว่าเจอแล้วแกก็ยังเดินอยู่แถวมาเดินไปเดินมาอยู่แถวนั้นอะ
เฮ้ยอีกแล้ว
หิ้วถุงใบใหญ่ๆใบหนึ่งไม่ละคู่เนี่ยแต่คนก็เดินผ่านเยอะตั้งแยะนะไม่โดน <laughs> โดน เป็นอะไรกับคน
พี่บ้า
ปกติไม่รู้อะ
มันเจอแต่เรื่องแบบ
ไม่อันเนี้ยเจอคนที่ไม่ปกติจะ
แปลก
เพื่อนพี่แม่งโดนคนบ้าขับแทง
กลัว
แต่ฮาด้วยขับแทงฮา
อย่างนี้น่ากลัวด้วยคือเราไม่รู้เขาเป็นอะไร
ขับรถไปหาผู้หญิงไว้พี่ เชียร์พี่ด้วย
แล้วมานะ
ไม่เล่าแล้วเรื่องลืม
เดี๋ยวกลับมาก็ลืมพอดีว่าเรื่องอะไร
มาเรื่องเหมือนเดิมแล้ว
เจอแต่เรื่องแปลกแปลกและน่ากลัวและแรงอ่ะ
แต่ลุงเนี่ยน่ากลัวหน้าตาเขาจะแบบ แต่คือเขามาข้างหลังไม่เห็นไงกำลังเดินอยู่ข้างหลังเตะภาพเข้าขาหลังอะ แต่อายอะตลาดอะบ้านอยู่ตลาดเนี้ยคนมันเยอะอะ แล้วถือกระป๋องสีแกลลอน นอนแบบเนี้ยสองข้างไม่ใช่แกลลอนสองข้างข้างละแกลลอนพับลงไปเลย เจ็บชิบปุ๋งเลยแล้วทำอะไรไม่ได้อะโมโหอะ
หนูไม่ค่อยเจอคน
แต่เรื่องคนบ้ามาตบนี่ฮามีแต่คนแบบเนาะคนอื่นอยู่เดินตั้งแต่ยังไม่เจออะเหมือนดวงเราตกพอดีมั้ง
อืม
เกิดมาแบบไม่เคยตบตีไม่เคยอะไรกับใครเลยอะเจออันนี้ไปแบบงงมาก
ถ้ารถ
แล้วขึ้นโรงพักด้วย
หนักอะหนูไม่เคยเลยนะ
โดนแบบ แต่ก็ถือว่า โชคดีนะบางคนโดนเยอะกว่านี้เนาะ
อืม
เราแบบเท่านี้แล้วก็
หนูยังไม่เคยอันนี้เลยเกี่ยวกับรถเคยมีครั้งหนึ่งไปรับเห็บแล้วคราวนี้จะไปเดอะมอลล์กัน กำลังขับไปแล้วรถคันหน้าถอยหลังปังชนเลยหน้าหนูอย่างเงี้ยขับมาตั้งนานไม่เคยเจอขู่
โอ้ยถอยรถโดนถอยชน
แต่เขาก็ดีมากนะพี่ฟางแบบจ่ายให้แบบไปที่อู่ด้วยกันอ่ะ
สองรอบมั้ง มันเสียเวลาทำไงเราก็เซ็งอยู่ดีอะแล้วรถถ้ารถยิ่งไม่เคยชนแล้วแบบมันโดนมันก็อุบัติเหตุอะมันก็เลี่ยงไม่ได้อะถ้าขับบนถนนเนี่ยก็ต้องมี
ใช่แต่มันเสียเวลา
ดีที่ไม่เป็นไร แต่โดนคนบ้าตบอะตลกมากเลยอะ ชอบเจออะไรแปลกๆ พูดแบบดังมากนะผู้ก่อการร้ายไปวางระเบิดเนี่ยจับไปเลยพอเขาเจอตำรวจคุณตำรวจจับมาเลยค่ะจับมาเลยค่ะ เหมือนดูละคร เหมือนตำรวจจับจะวางระเบิด ลืมเล่าอาร์ตแล้วตำรวจถามบอกแล้วไปเอาหินเพราะหินที่ปารถมันก้อนใหญ่มากซึ่งแถวนั้นมันไม่มีอ่ะ
อืม
ตำรวจถามบอกไปเอาหินมาจากไหน
อืม
เขาบอกว่าก็ในรถอะเก็บไว้ในรถตำรวจเลยไปค้นรถกลัวมีปืนไงไปค้นรถเบาะหลังที่คนนั่งอะหินก้อนใหญ่ๆเต็มเบาะหลังอะ พกไว้ทำไมอะ
เพื่อ
แต่ดีนะโชคดีลองคิดดิถ้าไม่เป็นหินเกิดเป็นปืนเป็นมีดนี่เราตายเลยนะ
เออ
เนาะ แต่หินก้อนใหญ่เขาไว้บนเบาะหลังเขา
เพื่อ
คนนั่งไม่ได้แต่เขาไม่ปกติอ่ะคงไปปามาเยอะแล้วแหละคิดว่า
สมอง
ตำรวจไปค้นรถตกใจอ่ะเขาบอกไปเก็บมาเต็มเลยอ่ะก้อนแบบเบ้งๆอ่ะไปเอาไว้ทุบเอาไว้ปา สุดยอดแล้วหน้าตาดีด้วยนะ
เขาไม่จับส่งโรงพยาบาลวะอย่างเงี้ย
เรื่องผู้ก่อการร้าย
เขามีบัตรนี่ด้วยนะพี่นาย
คนบ้า
อ๋อมีบัตรคนบ้า
บัตรไม่ใช่บัตรเขาเรียกบัตรอะไรที่คนที่เคยเข้าไปบำบัดแล้วออกมา
อ๋อคน
เขามี
นี่แสดงว่ายามันขาดต้องเอายา
ใช่แม่เขาพูดว่าเขาไม่กินยาหนูว่าเกี่ยวพอหนูได้ยินปุ๊บหนูสงสารเลยคือรู้สึกแบบ
แล้วเขาเข้าไปทำงานได้ไง
แล้วหน้าเขาเจื่อนไปเลยนะตอนที่แบบคือหน้าเศร้าแล้วก็พูดว่าคุณตำรวจต้องบอกเขานะคะว่าเขาห้ามไปทำอีกหนูจ่ายให้ได้แต่คุณคือพูดอย่างนี้แต่หน้าตาน่าสงสารมากอะหนูเริ่มรู้สึกแบบ สงสารว่ะเริ่มแล้วหน้าเขาเป็นรอยแบบเล็บหนูที่มันเป็นข่วนเยอะบาปกรรมปะวะ เหมือนแบบแล้วเขาพูดเลยนะเนี่ยมันตบเนี่ยอันเนี้ยแล้วเขารู้เรื่องอ่ะก็จะแจ้งความได้ไหมว่าทำร้ายร่างกายหนูก็เลยลุกยืนหนูว่านี่ค่ะเสื้อหนูตอนแรกที่ไปตอนแรกตำรวจเขายังไม่เข้าใจต้องอธิบายเขาฟังก่อนนะเป็นรอยเท้าหนูใส่เสื้อสีขาวเขาโดดถีบอย่างเงี้ยคือมันทำร้ายร่างกายนะเหมือนแต่เอาจริงๆนะถ้า ตำรวจปกติถ้าเป็นปกติจ่ายคนละ500นะคนทะเลาะวิวาทแต่นี่คือเขา
ใช่
ทำร้ายรถหนูแล้วก็ไม่ปกติด้วยไงเหมือนแบบ
เราคุณถูกกระทำก่อนไง
เขาให้
จุกอะนะ
ปรับเท่าไหร่
จริงๆถ้าเราแบบคนละ500อยู่แล้ว ถ้าทะเลาะกันเฉยๆอะ
เขา คือเขาอะตำรวจบอกว่าคุณต้องเรียกจากเขาเพราะว่ารถคุณเสียหายตำรวจเขาไปดูแผลดูอะไรที่รถไง ทำมาเป็นหมื่นมันไม่ได้หรอก 3,000 อะ คือ
ทะเลาะกับคน
ไม่ได้อยากเอาเขาแต่มันต้องไปโรงพักไงเพราะตำรวจเขาให้ไปคือต้องไปคุยว่ามันคืออะไรครับพอกลับมาบ้านพวกคนแถวนั้นถามเป็นไงเป็นไงคือคนอื่นหนูเพิ่งมารู้ว่าคนอื่นอะเขาอะคิดว่า ทะเลาะกันเรื่องหนูแย่งแฟนคนที่เขาไม่รู้จักคนที่เดินไปตลาดอะไรเขาหยุดคุยหยุดดูไงโคตรอายอะแล้วบ้านหนูอยู่ฝั่งนี้คนฝั่งนู้นยืนมองกันแบบ เยอะอะมาถามตอนหลังว่ามีอะไรมีคนตกใจฮะคนบ้าคือเขาแต่งตัวดีมากอะแต่งตัวชุดอะไรแบบกระโปรงสั้นๆแล้วก็เป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้นหน้าตาดีด้วยขาว มันดูไงว่าไม่ใช่คนบ้า โคตรน่ากลัว
กับคนน่ากลัวนะเพราะแบบหลุดแล้วไง จะทำอะไรก็ได้แล้วอ่ะ
อุ้ยพี่นายน่ากลัวมากตอนที่หนูข่วนหน้าเขาไปฟึดนึงแล้วเขา ปุ๊บกูรอแล้วแบบเข้ามาแบบอยู่เนี้ย คือจะเอาหน้าเราให้ได้อะคือแบบอย่างเงี้ย ใจตอนนั้นจำได้หนูกลัวมากคือกลัวว่าถ้าเกิดถ้าเรากันไม่อยู่อะโชคดีสูงไง กันไม่อยู่แล้วมันหลุดมาโดนหน้าหนูว่าหน้าแหกเลยนะเขาจะข่วนหน้าอย่างเดียวเลย
ที่พี่โดด
เขารู้เรื่องอะ
ผมโดดถีบเลย
พี่เดียวขาใหญ่ไหมแย่มาแย่มา
มันไม่มีสติเนี่ยใครจะมีสติว่าจะทำอะไร
อย่ามาใกล้นะโดนนะโดนนะ
เขาคิดได้ว่าเขาโดดถีบนะโดดแล้วจุกอะถีบโดดถีบแรงมาก
พอโดนทีพวกเขาก็หยุดเลยใช่ไหม
หยุด ย่าหนูข้ามมาพอดีด้วย พอเขาโดดถีบปุ๊บหนูก็ถอดรองเท้าหนูจะปานะ โอ้โหจุกมากอะ
โอ้มัน พวกนี้
คือจำได้เลยว่าตอนแรกที่ก่อนเจอตำรวจอะหนูผลักออกคนเดียวเลยนะเพราะเหมือนแบบไม่ไปตบตีนตลกอะแต่ไอตอนที่หนูข่วนหน้าเขาหนูจำได้ว่าหนูหลุดแล้วเหมือนกันอะคืออะไรอะคือเข้ามาอยู่ได้ผลักออกก็เข้าผลักออกก็เข้าเนี้ยเป็นแกโมโหวะแล้วจะคือยังไงจะหยุดได้แล้วคนที่ยืนดูไม่ได้ช่วยไงแล้วหยุดมันไม่ได้แล้วอะ ก็แบบแล้วแรงมากอะ
ไม่ออกมาก็โดดหญิงเลยโดดยิงหัวเลย
โอ้ยแล้วไปลงตอนที่ไปลง
โดดยิงหัว
แล้วตอนที่ไปโรงพักหน้าเขาแบบเป็นรอยห่อเลือดเป็นรอยแดงเลือดซิบอะแล้วหนูโคตรขำเลยที่แบบเกตมันมีโรงพักอยู่โรงพักหนึ่งใช่ไหมแต่เขาอะไม่ได้รับแจ้งความแล้วต้องไปอีกที่หนึ่งคือเขาเรียกว่าอะไรวะ สวนสมเด็จ
โรงพักไม่ได้รับแจ้งความ
แล้ว ไม่โรงพักรับแจ้งความแต่เขาย้ายไปอยู่สวนสมเด็จแล้วอันนี้เลยเป็นไว้สมมติบัตรประชาชนหายก็ไปแจ้งแค่นั้นอะอยู่ตรงอำเภอไว้แจ้งเพื่อให้ขึ้นไปทำบัตรประชาชนใหม่
แต่เจ้าหน้าที่คือตำรวจ
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นรับแจ้งความเนี่ยต้องไปที่สวนสมเด็จแล้วทีนี้
คือตำรวจเขา
หนูก็ไปโรงพักเล็กนี้ก่อนไปถึงปุ๊บ หนูว่าขับรถไปเองไปโรงพักเองแต่ผู้หญิงคนเนี้ยตำรวจเขาไม่ได้ขับรถไปเขาก็เลยให้เขานั่งกระบะ แล้วเขาทำหน้างงๆหนูจำได้หนูก็จะขำอ่ะคือแบบตำรวจทุกคนขึ้นนั่งประตูหน้าใช่คนนี้นั่งกระบะ แล้วก็นั่งกระบะมาตำรวจก็ขับไป เหมือนเป็นนักโทษแต่สงสารนะคือเขาไม่ปกติอ่ะ หนูแบบหามานุ่งกระโปรงสั้นแล้วก็ก้าวขึ้นไปนั่งบนกระบะตำรวจ
คนเดียว
คนเดียวก็นั่งคนเดียวนั่งจนถึงโรงพักอ่ะ มันไม่ไกลมากแต่ก็แบบใจคิดเฮ้ยเขาไม่นั่งกับเราได้ไหมวะแต่คิดเอ๊ะ มันก็ไม่ได้ก็กลัว
เออ
ตลกอะคือมีมุมทั้งตลกมีมุมทั้งแบบ มันนึกว่ามันตลกแต่ตอนนั้นมันไม่ตลกมันแบบกลัว กลัวสั่นไปหมดเลยอะตกใจไม่เคยเจออะ แต่ถ้าหนูวิ่งไปหยิบมีดนี่หนูผิดเต็มๆเลยเนาะหรือเปล่า เนาะ
ผิดดิ
นั่งคิดดูถ้าหนูมีอาวุธอะ
แต่เขามีบัตรนี่ด้วย
อืม
เราผิดเลยนะ
แบบ คน
คนพวกนี้ทำอะไรคนไม่ผิดอ่ะ
อ้าวแล้ว แต่สงสัยว่าเขาเป็นข้าราชการ
เขาออกแล้วหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ไม่ออกทำอยู่
ยังอยู่
แม่คุยแล้วบอกคุยกับแม่เขาเลยไง ทำอยู่ก็บอกถึงมาถามว่าเอามันเวลางานแล้วคุณออกมาได้ไงพวกเขารถประจำแล้วอยู่ไกลนะแล้วมันเดินถึงตลาดนี้ทำไมก็ไม่รู้
อยู่ไหนบ้าง
อยู่ไกลอะอยู่ขึ้นไปทาง
ดวง
กรมป่าไม้อะ ไปทางรามอินทราไปทางอะไรนู่นอะ มาปากเกร็ดอะมันไกลเหมือนกันอะเขาก็ขับของเขามาเรื่อยๆตำรวจเขานั่งสัมภาษณ์อะคือยิ่งคุยก็ยิ่งรู้ว่าเขาไม่ปกติจะพูดอะไรที่มันแปลกๆมา แต่จำได้คำว่าผู้ก่อการร้ายวางระเบิดเนี่ยได้ยินแบบเยอะมากนั่นหนูบอกโอ้โหแล้วตัวแบบนี้นะผู้ก่อการร้ายวางระเบิด บ้าแล้ว
มือฉมัง
หนูก็อายโคตรอายเลย รุ่งเช้าอีกวันหนึ่งมีทหารคนหนึ่งมาที่บ้านหนูแต่หนูไม่เจอมาแล้วมาถามย่าหนูว่า เด็กที่โดนคนบ้าตบเราต้องใช้คำโดนคนบ้าตบแต่หนูไม่ได้โดนนะแต่เขามองกันอย่างนั้นนะว่าเด็กที่ทะเลาะกับคนบ้าคนบ้าตบเมื่อวานนี้ใช่เป็นหลานที่นี่ไหมเห็นวินมอเตอร์ไซค์บอกเป็นหลานที่นี่อะไรเงี้ยอ๋อใช่ค่ะเขาเป็นไงบ้างเขาเป็นอะไรหรือเปล่าอ๋อไม่เป็นไรมาถามย่าหนูคือเหมือนเขาเห็นตอนที่ตีกันแล้วอะไรเงี้ย มาถาม มันเป็นห่วงอะว่าแล้วเขาแล้วยังไงสรุปยังไงเหมือนเขาห่วงเราอะ แล้วนึกขึ้นมาแล้วตอนนั้นเห็นมีมาช่วยหนูวะ ใครช่วยสักคนเลยอะหนูแบบโอ้โห
อารมณ์คนอาจจะมีสองอย่างแบบเหมือนเข้าไปยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกเป็นผู้หญิง ไม่ใช่คือมันมีพี่ที่ขายไอติมอยู่ตรงหน้าบ้านหนูที่เดินข้ามเพื่อจะมาช่วยอะคือ แล้วน่าเกลียดอย่างหนึ่งคือโหทุเรศมากของมันกระเด็นเต็มตรงนั้นเลยนะพี่ เก็บของเสร็จคือน้ำหอมหายอะ คือคนที่อยู่ในเอาไปหนูคิดโอ้โหยังมีอารมณ์อยู่วะคือของหนูไม่ครบอะหนูแบบ ยอดรู้สึกแบบ น่าเกลียดมากอะแล้วหนูก็มาถามพี่คนขายไอติมว่า หนูได้ยินแต่เสียงพี่ตะโกนว่าข้าวฟ่างอย่าข้าวฟ่างอย่าทำไมพี่ไม่เข้ามาดึงเหมือนเขาก็ตกใจแล้วเขาบอกว่าเห็นเป็นผู้หญิงเขาคือเขาเข้าไม่ถูกไม่รู้ว่าจะยังไงอย่างเงี้ย ทำได้ไอ้จังหวะผลักออกผลักเนี้ยใครมาจับออกไปให้หน่อยก็ดีอ่ะเหมือนแบบ
ไทยมุง
เหมือน
มุงอย่างเดียวจริงๆผมไม่ช่วยหรอก
เราไทยมุงอ่ะ โอ้แล้วโดดถีบหนูจุกมากแบบแบบ
ชีวิตมันไม่ใช่เรื่องของตัวมันไม่สนใจอยู่แล้ว
แพ้ ส่วนใหญ่เขาคิด ที่คนได้ยินคนพูดคือบอกว่านึกว่าทะเลาะกันเรื่องผู้ชายนึกว่าเมียหลวงตบเมียน้อยมันมีพี่ที่ขายข้าวอยู่แถวอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกเขามาถามว่าเขาฟังเป็นไรเมื่อวานเลยเพราะได้ยินคนพูดว่าเมียหลวงกับเมียน้อยทะเลาะกันโอ้โหไปนู่นเลยตายเหมือนแค่มองว่าทะเลาะคิดว่าเป็น
ปากคนไทยมัน ไปไกล
แบบ เขาเลยแบบไม่กล้าช่วยไงเพราะเขาคิดว่าเขาเหมือนผู้หญิงเขาหน้าตาดีด้วยแหละคนเลยไม่คิดว่าเขาจะไม่ปกติ กูแต่ประสบการณ์ชีวิตมากเลยนะ สุดยอด
ไม่เจอ ไม่เจออะไรบ้าง
แล้วพอโดนคนบ้าตบทีนี้ก็มานั่งคิดไว้รอบแรกที่นั้นก็โดนลุงนั้นเตะเป็นอะไรกับคนบ้าว่าไม่รู้ โดนเตะตะขาพับเลย
ว่าติ
บอกเหยียบที่เขาแล้วหลังจากนั้นก็ต้องเดินผ่านตรงนั้นบ่อยเพราะมันเป็นทางไปตลาดใช่ป่ะไม่กล้าเหยียบขึ้นกระเบื้องขาวตรงนั้นเลยเพราะไม่รู้แกจะมาตอนไหนเพราะแกจะลากถุงไปใหญ่ๆเดินผ่านไปผ่านมาแถวๆนั้นนี่ขับรถผ่านก็เห็นแกลากคิดแค้นว่ะแล้วหน้าแกน่ากลัวคนจีนหน้าแบบ หน้าแก้วกับตอกแก่ๆ เธอถือถุงใหญ่ๆสีส้มจำได้เลยแกมาพายของแก
ฮ่า นึกแล้วก็
แต่โมโหมากนะทำอะไรไม่ได้อ่ะเจ็บ
เตะ
ว่าเตะแรงด้วยไม่ใช่แค่แบบอย่างนี้นะคือแกเตะแรงแกอ่ะเหมือนแกโกรธมากที่แบบมันเหยียบพื้นที่แกอ่ะ แบบงงเนี่ยแรกไม่รู้ว่าเขาบ้าพอไปถามคนนั้นเขาเป็นอะไรบอกเขาไม่เต็ม แต่ไม่มีใครเคยโดนนะมั้ง หาว่า
มันเป็นดวงมันเป็นดวง
ตลกนึกยังตลกเลย เตะตะขาพับเลย กลับมาเดินมาเรายังของเมื่อกี้เดินผ่านหน้าร้านแว่นโดนคนเตะอะใช่เขาแบบตกใจบอกว่าไม่ต้องอะไรคนบ้าเขาขำกันแบบ ตลกค่ะ แล้วเขามาโดนผู้หญิงนี่ตบแล้วเขาก็ยังพูดกลับไปเลยว่าไอ้เขาฟังมันเป็นอะไรคนบ้า ทีนี้กลายเป็นว่าเจอจะกลัวถ้าอยู่ข้างนอกแล้วถ้าพี่ไปไหนก็จะตายเงี้ยก็ได้เห็นจะรู้เลยว่าแบบกลัวคือเจอคนที่แบบ
เชื่อหนูกลัว
ไม่ปกติเพราะเราโดนสองรอบแล้วไงมันจะแบบฝังใจว่ากลัวเดี๋ยวเขาจะทำอะไรก็วะ เห็นปุ๊บจะแบบหาทางออกอะ
หนูกลัว
พี่นายจะเล่าอะไรเมื่อกี้
ลืมไปแล้ว
คนบ้าอะไรเมื่อกี้จะแทง ใครไล่แทงอะไรเมื่อกี้
อ๋อ เพื่อนพี่ชายพี่ นั่นแหละ พี่ชายพี่ไปหาแฟนบ้านแฟนอยู่บนเนินเขาไง รถก็จอดอยู่ข้างล่าง ไอ้นี่เขาไม่ขึ้นไปในพวกนี้เป็นรถจ้ะผมก็ยืนอยู่ท้ายรถ ยืนเกาะท้ายรถอย่างเงี้ย เห็นรถนึกถึงรถท้ายรถยืนเกาะ พี่ก็ขึ้นบนเขาเห็นอยู่เงี้ยแต่เห็นกันอยู่ก็มองเห็นกันเงี้ย แต่คนบ้าแม่งเดินมาไกลมันเดินมามันก็ยืนมอง ไอ้บ้าก็เดินมา ถือมีดอ่ะแล้วมันควงมีดมาเดินควง
หนูเป็นหนูหนี
ถือถุงอ่ะมันถือว่านั่นแล้วเห็นพวกเนี้ย ก็มองเงี้ย แล้วพี่อะไร อะไรมึง อะไร ไอ้นี่แบบ ไม่รู้อย่างเงี้ยวิ่งแบบผมไม่รู้มันก็ตกใจเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่าอย่าไอ้นี่คือแบบถือมีดตามวิ่งตามมาอย่าอย่าอะไร
อุ้ย
บ้าเลย คือไม่ขำว่าแบบ มึงจะวิ่งขึ้นไปไหนก็ได้อะมึงจะวิ่งรอบรถทำไมไอ้คนบ้าก็วิ่งรอบรถตามผมจะแทงไอ้นี่ก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะ วิ่งรอบรถอะ
แล้วแทงปะ
ไม่แทง
น้องไปไหนก็ออกไป
ไอ้นี่วิ่งมันก็วิ่งเลยไปมันก็ทำไม่เฉย
กลัวว่ะ
แล้วมาหาอีกมาเจอมันอีกแก
น่ากลัว
ทีนี้เพื่อนทีมจะเฮ้ยไอ้นี่ด้วยที่ขับแทงเขาเปิดกระจกเฮ้ยตะโกนใส่มันเงี้ย เชื่อว่ามันแล้วพี่ชายพี่ก็เหยียบรถอะ แกล้งแบบเหยียบรถอะ มันกระโดดเกาะข้างหลังมีสเกิร์ตอะเกาะสเกิร์ตเหยียบไปหลังรถติดเลยอะอยู่กันอะแล้วหัวเราะอ้าชอบใจอะ เฮ้ยไอเดือนอะมันชื่อไอเดือน พี่ชายบอกเฮ้ยไอเดือนบอกเฮ้ยไอ้ซักเฮ้ยมันตามอยู่มันเกาะหลังรถดูขับเร็ว แล้วแบบพี่ชายพี่แบบชะลอให้มันลงอะมันกระโดดลงทั้งหมดแล้ว
เขามีมุมน่ารัก
มันเหมือนมันเป็นทั้งความกลัวทั้งความสงสารอยู่ในอันเดียวอะเวลาเราเจออะเหมือนกลัวเขาแต่ก็สงสารไม่สงสาร
เออ เออ
ขับไปพี่
มันก็กลัว
ไปวันหลังไปเจอมันหลายบ่อยมากรอบสามไปเจอเลยพี่ชายพี่แกล้งเพื่อนพี่ ก็ขับไปเงี้ย แล้วคนบ้ายืนอย่างเงี้ย ยืนอยู่เงี้ยขับมาอ๋ออันนี้มันเฮ้ยของเฮ้ยมันจำเราได้อะมันก็กระโดดขวาตรงกระจกแบบเปิดกระจกมันก็ขวาตรงนั้นเลยขวาปุ๊บรถมันกระชากออกมือมันหลุดแต่มันวิ่งตามรถไงพี่ชายพี่แบบขับไม่เร็วอะคือกะว่าไอ้เนี่ยวิ่งตามมันจะแกล้งเพื่อนพี่ไงไอ้สัสไปดิไปดิมันตามเราเฮ้ย ไอ้เนี่ยวิ่งตามตะกุยตะกุยอะไร
กลัว
ทีนี้อย่างไอ้เนี่ยโดนแกล้งบ่อยสุดว่าวิก ที่พี่ไปยืนหงายโหนอะ วิกนั้นมันมา
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่แน่ถ้ามันไม่มีงานอาจจะมาไอเดือน ฮามาก ไอเดือนคนที่ฮามันเป็นโจ๊กเลย
อืม
มีเรื่องก็ไปตีกัน ที่ไม่ได้ไปเขาเล่าให้ฟัง ไปตีกันเลย ผมก็ยืนอยู่ ไปเที่ยวจากเทคออกมามันก็ตีใช่ไหมล่ะตีกันตีต่อยกันแบบอย่างนี้ มันมีรุ่นพี่พี่คนชื่อพี่เป้พี่เป้เขาต่อยไอ้พวกนั้นก็ตีกันไอ้มวยมึงต่อยพี่วะ เคยเห็นอารมณ์มันเรื่องโมโหจะเตะเขาอะโอ้โหมึง เขาแบบอย่างเงี้ยไม่โดนเขาอะตัวเองหงายท้องเลย
อุ้ย
คือแบบล่วงแบบ
หลุดอีกแล้วพี่นายหลุดบ่อยจัง
ล่วง เลยอะ หงายท้องอะแบบ โมโหที่ตัวเองล้มอะ คิดสภาพดิ โมโหที่ตัวเองล้มวิ่งไปต่อยเขา พอต่อยเสร็จปุ๊บลุกมาจะไปเตะคนนึงล้มอีกว่า ล้ม
เมา
โจ๊กทั้งชาติอะไรเนี่ย
หนูคนเมา
โจ๊ก
อะไรมันหลุดได้ไงวะ
โจ๊กตลอดชีวิต
งงซะแล้วสิเนี่ยหลุดได้ยังไงเนี่ย
ก็อยากเห็นนะอยากแบบดูกล้องวงจรที่เราแบบ โดนตอนนั้นอะ
ปวดตา อัดนะเล็บ
แต่เขาเถียงเรานะบอกว่า
อันหายปวดตาไป
พี่ตบเขาก่อน บอกคุณตำรวจไปเปิดกล้องวงจรดูเลยเขาทำฉันก่อนโอ้โห
เฮ้ย มันไม่น่าหลุดได้นี่หว่า
ของได้
หนาวอะให้เปิดกล้องวงจรดูด้วย
เดี๋ยว
โคตรฉลาดเลย
กี้มาตรงนี้ใช่ไหมต้องลง
รู้ทุกอย่างแต่แค่เหมือนรู้มันมีอะไรเข้ามาในึหัวเขามั้ง
ฟึบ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 ฟ บ ฟึบมันลงร่องดีวะ
ไม่ใช่นะปกตินี่ไงไม่ปกติ เหมือนแบบตลก <laughs> ถ้าตำรวจก็จะอมขำอะตอนสัมภาษณ์อะตอนที่สอบสวนอะ คือรู้ว่าเขาเป็นนะแต่เขาพูดแบบคนปกติ พูดลอยหน้าลอยตา ตลก มีแฟนไม่มี <laughs> แต่เขาหน้าตาดีแล้วพี่มีสำเนาเขาแล้วก็เบอร์โทรเขาอยู่ใช่ไหมยังคิดเลยว่าอีกสัก 2-3 เดือนลองโทรไปที่ว่าเขาหายหรือยังวะอะไรเงี้ยเหมือน
มีน้ำเข้ายังไงวะ
อยากรู้อะแล้วเพราะว่าจะหายอะเหมือนแอบเป็นห่วง
โอ้ อย่าเลยพี่
ไม่เหรอหายทำหายโคตรเสียดายเลยอยากรู้ไงเขาแบบ เป็นไงบ้างวะ สงสารเหมือนกันนะ ถ้าเป็นกับคนอื่นอาจจะโดนเลยหนักกว่านี้ก็ได้ไงเนี่ย แบบจะไปตบเขาจะไปอะไรเขาเนี่ย แล้วเหมือนรู้เลยนะไอ้จังหวะแรกที่เจอก่อนเจอตำรวจจะเข้ามาตบพอเอากระเป๋ากันออกเหมือนเราเริ่มจะโมโหแล้วอะเริ่มจะสู้แล้วเดินไปเลยนะเดินไปขึ้นรถ ช็อตแรกเขารู้เรื่อง
10 นาทีสกิดนะ ตื่นเลยถ้าได้10 นาที มันจะเฟรชขึ้น